สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง AK Car Review วันนี้เราจะพาไปดูรถ SUV สุดฮิตที่อยู่คู่ถนนเมืองไทยมานาน นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่บอกเลยว่ารอบนี้ Mitsubishi จัดเต็มจริงๆ ทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีใหม่และความสะดวกสบายที่เหนือระดับกว่าเดิม มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับหน้าตาที่ดุดันมากขึ้น ใช้แนวทางการออกแบบ Dynamic Shield เวอร์ชันล่าสุดไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวใหม่ดูล้ำยุคมากมากกระจังหน้ามีเส้นสายที่ดูสปอร์ตและล้ำสมัย ช่วยให้รถดูมีความพรีเมียมมากขึ้น กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง มีกลิ่นอายความเป็น SUV ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน มาดูด้านข้างกันบ้างเส้นสายตัวถังออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วให้ความรู้สึกพรีเมียมและบึกบึน เหมาะกับถนนเมืองไทยที่มีทั้งถนนเรียบและลูกระนาดเยอะๆ ส่วนความสูงจากพื้นก็ยังคงทำได้ดี ขับลุยน้ำช่วงหน้าฝนได้สบายๆ หรือขึ้นทางลาดชันก็ไม่หวั่นด้านท้ายของรถมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แนวนอนไม่ใช่แบบแนวตั้งยาวเหมือนรุ่นก่อน ซึ่งหลายคนบอกนะว่ามันดูแปลกๆ ตอนนี้ดูเรียบร้อยและหรูหรามากขึ้น มีสปอยเลอร์เล็กๆ เพิ่มความสปอร์ตกันชนท้ายดูหนาขึ้น และเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถ ดูลงตัวสุดๆ เข้ามาภายในห้องโดยสาร Pajero Sport รุ่นใหม่นี้รู้สึกถึงความพรีเมียมตั้งแต่เปิดประตู เบาะหนังแท้สีทูโทนวัสดุ soft touch ใช้เยอะมากแผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ดูทันสมัย และใช้งานง่ายหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อมหน้าจอกลางขนาด สิบจุดแปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สะดวกคนไทยเราที่ใช้ ไลน์ หรือ Google Map บ่อยๆ ถูกใจแน่นอน ยังไม่พอครับรุ่นท็อปยังมีที่ชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หอลายจุดและระบบความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะนั่งนุ่มขึ้นรองรับหลังได้ดีขึ้น และมีระบบแอร์แยก สอง โซนพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้เองขับรถทางไกลไปต่างจังหวัดเช่นเชียงใหม่หรือหัวหินได้แบบไม่ร้อนไม่อึดอัดเลยครับ พูดถึงรถครอบครัวความกว้างขวางก็เป็นจุดขาย Pajero Sport ยังคงเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งที่นั่งได้จริงแถว สอง นั่งสบายมากมีพื้นที่วางขาเยอะส่วนแถว สาม อาจจะเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวเล็ก แต่พับเก็บได้แบบเรียบกับพื้นเปิดพื้นที่เก็บของท้ายให้กว้างสุดๆใส่ของกลับจากแมคโคร หรือของใช้เวลาไปเที่ยวได้หมดมาดูเรื่องขุมพลังกัน Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ MIVEC ขนาด สองจุดสี่ ลิตรให้พละกำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดรอบนี้ Mitsubishi ปรับปรุงระบบภายในให้ประหยัดน้ำมันขึ้น ตัวเลขจากโรงงานอยู่ที่ราวๆ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าโอเคมากสำหรับรถใหญ่แบบนี้ และแน่นอนรุ่นท็อปยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่ช่วยให้ขับลุยได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังขึ้นเขาหรือถนนลื่นๆช่วงหน้าฝนเรื่องการขับขี่ก็พัฒนาเยอะ Mitsubishi ปรับช่วงล่างให้เกาะถนนดีขึ้นนุ่มนวลแต่มั่นคงแม้จะขับเร็วบนถนนใหญ่หรือวิ่งบนถนนขรุขระช่วงออกต่างจังหวัด การควบคุมพวงมาลัยก็เบาขึ้นเหมาะกับการขับในเมืองหรือจอดในที่แคบได้สบาย ไม่ต้องกลัวรถใหญ่แล้วว่าจะขับยาก ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็ม Pajero Sport รุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบ Advanced Driver Assistance System หรือ เอ ดี เอ เอส ครบครบเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินเท้า กล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันเหมาะมากสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็ก หรือขับรถไกลบ่อยๆ เทคโนโลยีใหม่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Mitsubishi Connect Application บนมือถือที่ช่วยให้คุณสามารถสตาร์ทรถล็อกหรือปลดล็อกรถตรวจสอบสถานะต่างๆ ได้จากสมาร์ทโฟนแถมยังมีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินและติดตามตำแหน่งรถหากเกิดปัญหา ถือว่าครบเครื่องจริงๆ ครับในส่วนของราคานั้น Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า ยังตั้งราคามาได้ค่อนข้างคุ้มรุ่นเริ่มต้นขับเคลื่อน สอง ล้อเริ่มที่ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อปขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมออปชั่นจัดเต็มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาท ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner หรือ Isuzu MU-X แต่ให้ฟีเจอร์มาครบกว่าชัดเจน และยังมีการรับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร พร้อมฟรีค่าแรงบำรุงรักษาตามระยะอีกด้วย สรุปแล้ว Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า เหมาะกับใคร ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่หล่อแรงนั่งสบายเทคโนโลยีล้ำและพร้อมลุยทุกเส้นทางทั้งในเมืองและต่างจังหวัดนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ จะใช้เป็นรถครอบครัวรถเที่ยวหรือแม้แต่รถสำหรับธุรกิจก็ลงตัวสุดๆ พูดง่ายง่าย Pajero Sport รุ่นนี้ไม่ใช่แค่ Minor Change แต่เป็นการยกระดับทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีแบบจริงจังขับแล้วรู้สึกว่ามันเป็นรถที่พัฒนาไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่ดูดีแต่ใช้งานได้ดีด้วยเหมาะกับถนนเมืองไทยอย่างแท้จริง ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AK Car Review ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ